อ้าวโอเคนะครับ สวัสดีครับก็พบกับพี่ Nobita คุงนะครับ ในช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ 30 มกราคม พศ 2566 นะครับ ก็ยังใช้รุ่นเดิมอยู่ยังไม่เปลี่ยนไปใช้อีกรุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ Nobita จะพาพวกเราไปชมรถที่แต่งจากโรงงานกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อชุดแต่งอะไรให้วุ่นวายแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นขายดีของเขาด้วยนะก็มีส่งมอบก็แทบจะบ่อยนะครับ ถ้าใครไม่ชมก็ถือได้ว่าพลาดอย่างแรงนะครับ เพราะว่าพี่ Nobita เนี่ยเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับ มาทำรีวิวแล้วกล้องก็ถือได้ว่าสดชัดทุกระเบียบนิ้วขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่ชมก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ Nobita ด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่ 4 นะครับ 4 กุมภาพันธ์เดี๋ยวจะมี m ิ X รุ่น Phantom Collection เข้ามานะครับ เดี๋ยวพี่ Nobita ก็จะได้จัดการถ่ายให้เหมือนเดิมนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปชมรุ่นที่ว่านี้กันก่อนเลย ก่อนที่เจ้า m ิ X Phantom Collection นั้นจะเข้ามาจำหน่ายนะครับ เชิญเลยครับ โอเคครับก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับที่พี่ Nobita จะถ่ายให้พวกเราได้เข้ามาชมนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Isuzu X Series 4 ประตู Highlander 1.9 DDI เกียร์ธรรมดา ราคา 957,000 บาท แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกโดโลไมต์นะครับ บวกเงินเพิ่มอีก 7,000 บาทนั่นเอง ก็จะรวมแล้วเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 964,000 บาทนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเป็นสีเทากระดำนะ เราไม่ต้องไปบวกเพิ่มเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันดีกว่านะ ความละเอียดกล้องชัดแจ๋วขนาดนี้ไม่ดูถือว่าพลาดครับ ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเสาอากาศทรงสั้น หรือเสาอากาศแบบมาตรฐานนะ ปรับพับถอดเก็บได้ ถัดมาแผ่น Eco Sticker ก็บ่งบอกข้อมูลในด้านสะอาดประหยัดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ระบบความปลอดภัย อัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ ถัดมาครับตัวกระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัย ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่เข้าภายในห้องโดยสาร ลดโอกาสเศษกระจกแตกนะ ถัดมาตัวที่ปัดน้ำฝนก็มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนแบบ built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจก บนก้านปัดแบบ blade type สะอาดหมดจด แล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ ปรับจังหวะและปรับตั้งเวลาได้นะรูฉีดน้ำก็จะถูกซ่อนไว้อยู่บนใบปัดแบบนี้เลย อย่าไปยกขึ้นตามอำเภอใจอย่างนี้นะครับ ถัดมาครับการออกแบบเส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้าก็แฝงไว้ซึ่งความแข็งแกร่ง หนักแน่นทรงพลังแบบ Futuristic Design รับกับตัวโป่งซุ้มล้อด้านข้างตัวรถขนาดใหญ่แบบ Muscular Fender ให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งนะ ถัดมาไฟหน้าครับ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟหน้า Isuzu Vision Bi-Beam LED Projector เป็นไฟสูง ไฟต่ำในหลอดเดียวกันปรับระดับสูงต่ำได้ 4 ระดับ พร้อมกับ Built-in Multi Functional Daylight ไฟสำหรับขับขี่ในเวลากลางวัน และทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในกลางคืนสำหรับตัวไฟหน้ามาพร้อมกับระบบไฟหน้า Follow Me Home แล้วก็ระบบปิดไฟหน้าอัตโนมัติ หลังดับเครื่องยนต์ Auto Light Off นั่นเอง ถัดมานะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวหลอดสีส้ม แสงสีเหลืองอำพันพร้อมด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้า LED มีมาให้ครับขอบไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีดำ ถัดมากันชนหน้าก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถออกแบบให้มีความกลมกลืนลู่ลมลดแรงปะทะของลมรับกับตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้า ลายเคฟลาตัดขอบสีเงินอย่างลงตัวเลยนะครับ ถัดมาครับตัวกระจังหน้าครับกระจังหน้าก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Double Dimension นะครับ สีดำเงา Glossy Black นะครับ ตัดด้วยเส้นสีแดงเลือดหมู Garnet Red พร้อมด้วยโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับ เพิ่มความเท่นะครับ ตามสไตล์ X Series รับกับตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกคาดคู่หน้านะครับ ถ้าเป็นรถสีดำนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยสี Light Gold Silver นะครับ อ๋อ Light Gold ครับ ไม่ใช่ Light Gold Silver แต่พอตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นรถสีเทากับสีขาวก็จะตกแต่งด้วยสี Light Silver ครับ ขอบสีเงินนะครับเดี๋ยวไปดูของตัวรถสีดำเป็นแบบไหนครับ นี่ครับ ถ้าเป็นรถตัวสีดำนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยสีทองแบบนี้นะครับเนี่ยตามขอบขอบเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ 1000X มาให้ด้วยนะจากนี้นะครับยังเพิ่มความเท่ความสปอร์ตด้วย Kevlar ด้วยนะครับ ถัดมาตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft 4 สูบแถวเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำ 16 วาล์ว Common Rail Direct Injection พร้อม VGS Turbo และ Intercooler ความจุกระบอกสูบ 1,898 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด 110 กิโลวัตต์ หรือ 150 แรงม้าที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ที่ 3,600 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเดินหน้า หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองนะครับ ซึ่งที่เราดูอยู่ตอนนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ ตัวจุดเด่นนะครับ ก็มีดังนี้เลยน้ำหนักเครื่องยนต์นะครับ ลดลงกว่าเดิม 60 กิโลกรัม อัตราการปล่อยมลพิษ 166 กรัมต่อกิโลเมตร โดยอ้างอิงจากรุ่นหัวกระสือนะครับ แล้วก็ ระบบโพรงน้ำระบายความร้อนให้น้ำไหลตามแนวขวางผ่านทุกกระบอกสูบนะครับ Oil Gallery ช่องกักเก็บน้ำมันเครื่องนะครับ สายพานเดินเครื่องแบบเส้นเดียว Single Engine Belt บำรุงรักษาง่ายคุ้มค่าสุดประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา นะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับจะมีการรับประกันอยู่ 3 ปีนะครับหรือ 100,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน เพื่อนๆสามารถนำรถเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์บริการ Isuzu ที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ ถัดมานะครับ ระบบกันสั่นสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมคอยล์สปริงและโช้คอัพแก๊สแบบ double wishbone นะครับมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงแล้วก็การออกแบบจุดยึดปีกนกด้านบนให้สูงขึ้น แล้วก็การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship กระจายน้ำหนักได้สมดุลรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ 6.1 เมตรทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายและทรงตัวเนาะ ถัดมาตัวแชสซีก็ผลิตขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าเหนียวพิเศษขึ้นรูปแบบ Reinforce เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็เพิ่มคานตัดขวาง cross member ที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถ ลดอาการบิดตัวด้วย cross section ให้ความเหนียวและแข็งแกร่งกว่าเหล็กธรรมดาสูงถึง 23%รองรับแรงฉุดลากที่สูงขึ้น ถัดมาครับตัวยางติดรถนะก็จะเป็นยางชนิดเรเดียลแบบมาตรฐานสากลเลย ถ้าพี่ Nobita วัดความสูงของยางนะ โดยจะอ้างอิงจากเบอร์ที่มานี่แหละ เราก็จะได้ 265 มิลนะซีรีส์ยาง 70 ขนาด 18 นะ ขนาดแก้มยาง ดังนั้นเบอร์ยางติดรถก็ 265/60 18 มาพร้อมกับล้ออลูมิเนียมอลลอยสีดำเงา Glossy Black ดีไซน์แบบ Robust Radius นี่ก็จะมีโลโก้ Isuzu สีแดงมาให้เพื่อเพิ่มความลงตัวนั่นเอง ก็ระบบเบรกด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนพร้อมด้วยคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่ ถัดมาบังโคลนหน้าหลังมีมาให้ป้องกันไม่ให้โคลนกระเด็นใส่รถเวลาที่เราขับขี่ในช่วงฝนตกถนนลื่นนะหรือทางลูกรังต่างๆ จะได้ฝุ่นไม่กระเด็นใส่ ถัดมาบันไดข้างก็จะเป็นแบบชิ้นเดียวนะก็จะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีเทาดำในรุ่นรถสีเทาและสี ดำนะครับ ถ้าเป็นรถสีขาวตัดขอบสีเงิน ตัวบันไดก็ออกแบบให้ก้าวขึ้นรถลงรถง่าย เพิ่มความแข็งแรงนะครับ ถัดมาโลโก้ X นะครับที่ด้านข้างตัวรถก็บ่งบอกไว้ซึ่ง ความเป็น X Series นะครับเนี่ยก็จะเป็นสีดำกับแดงนะครับ ถัดมาครับกระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถ ปรับองศามุมมองและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED ในตัวมีมาให้ครับ เห็นชัดในมุมกว้าง ถัดมาครับตัวมือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถ ออกแบบให้เปิดประตูง่ายนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นะครับ กุญแจอัจฉริยะ Isuzu Genius Entry เพียงแค่กุญแจอยู่กับตัวเราก็จะล็อกและปลดล็อกประตูทุกบานด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เราก็กดปุ่มดำนี่แหละนะครับ ถ้ากุญแจรีโมทแบตเตอรี่หมดนะครับ สามารถดึงกุญแจสำรองออกมาจากตัวกุญแจเพื่อมาบิดไขได้เลย มาพร้อมกับสัญญาณการขโมยนะครับ แล้วก็ระบบตรวจสอบรหัสกุญแจกรณีรหัสกุญแจไม่ตรงนะครับทำให้รถสตาร์ทไม่ได้เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง ถัดมา B Pillar เสา B นะตกแต่งด้วย Black Out Film เพื่อเพิ่มความลงตัวนะ แต่ถ้าเราลงตัวกันนี้เราก็ติดฟิล์มทึบนะครับ ฟิล์มดำแล้วก็ใส่กันสาดสีดำแค่นั้นเอง ถัดมาโครงสร้างห้องโดยสารผลิตขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้า เหนียวพิเศษนะครับ Ultra High Tensile Steel เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ มาพร้อมกับคานเหล็กนิรภัยด้านข้าง กรณีเกิดการชนด้านข้างที่รุนแรงก็ลดโอกาสบาดเจ็บ แก่ผู้โดยสารและผู้ขับขี่ปกป้องในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะดูดซับแรงกระแทกนั้นเอาไว้นะ ถัดมาครับก็จะเป็น sport bar นะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเดินด้วย เส้นขอบดำแดงตรงนี้นะครับเนี่ยพร้อมครีบช่วยการทรงตัวตามหลักแอโรไดนามิกนะครับ ถัดมานะครับระบบเบรกหลังนะครับ ก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นั่นเองนะชนิดของระบบเบรกก็เป็น 4 channel 4 sensor ครับ ถัดมานะครับตัวระบบกันสั่นสะเทือนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น shock absorber นะครับ แหนบซ้อน 3 แผ่นนะครับ โดยแหนบด้านล่างนะครับแหนบชุดล่างจะช่วยรับน้ำหนัก ในการบรรทุกเอาไว้นะครับ การจัดวางนะครับของตัวแหนบก็จะวางไว้ตำแหน่ง เหนือเพลานั่นเองนะพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับยางอะไหล่ติดรถก็เป็นยาง เรเดียลเหมือนกันครับ แต่จะเป็นล้อกระทะเหล็กนั่นเองครับ ถัดมาครับไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายหล่อเข้มดีไซน์แบบ Dual Sonic LED นะก็จะมีโคมลมดำมาให้ก็จะเป็น Clearance แบบนี้พร้อม Aerodynamic ช่วยรีดลม ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกนะครับไฟหรี่ไฟเบรก ไฟเลี้ยวหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพรางมีให้ ไฟถอยหลังมีมาให้ครบเพื่อความปลอดภัยเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟหรี่ ถัดมานะครับกันชนท้ายก็จะเป็นแบบ integrate สีเดียวกับตัวรถถูกติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ แล้วก็อักษร X Series นะครับก็จะบ่งบอกว่าเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยรุ่นนี้ แล้วก็ถัดมานะครับโลโก้ Isuzu D-Max สีแดงนะครับโลโก้ Isuzu ก็จะเป็นสีแดงครับโลโก้ D-Max เป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหราเอง ถัดมาครับ มือเปิดฝากระบะนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถออกแบบให้มี Built-in Safety Camera กล้องมองภาพขณะถอยจอดด้านหลังแบบ Built-in เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการจอดรถตามมุมแคบมุมอับนะครับเนี่ยพร้อมสติกเกอร์ลายกราฟิก ที่กระโปรงหน้าจะหลดด้านท้ายอย่างลงตัวเลยนะครับ มาดูกระบะกันนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ก็ถูกติดตั้งมาให้นะครับก็จะอยู่ตำแหน่งสูงสุดเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นได้จากระยะไกลเสริมความปลอดภัยนั่นเองถัดมาครับตัวกระบะท้ายนะครับก็ผลิตขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าแรงดึงสูงนะครับลดโอกาสเกิดสนิมพร้อมกับ bed in liner ครับพื้นปูกระบะติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการติดตั้งได้เลยนะครับอย่าลืมครับรับรถไปต้องไปใส่ล็อกฝากระบะด้วยครับราคาต่อชุดก็ 2,400 บาทแล้วนั่นเองนะปิดง่ายครับ ไม่ต้องออกแรงอะไรมากอีกแล้ว นี่ครับ ตัดมาที่ตอนที่2นะครับพี่ Nobita ก็พาพวกเราเข้ามาดูภายในรถกันเลย บานประตูนะครับก็ออกแบบให้มีขนาดที่กว้างนะเพื่อเก็บเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีนะครับพร้อมกับมีการตกแต่งบริเวณแผงข้างประตูด้วยสีดำเงา piano black เพิ่มความหรูหรานะครับรับกับตัวมือเปิดประตูสีเงินซาตินโครมแล้วก็มีบุนุ่มบริเวณแผงข้างประตูและที่พักแขนด้วยหนังสังเคราะห์เดินด้วยด้ายสีแดงพร้อมกับกรอบสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้าสีดำเงาที่ใส่ขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรมันก็มีมาให้ครับเพื่อให้เราหยิบจับสะดวกใช้งานได้ง่ายนะถัดมาครับพรมรองพื้นนะครับก็จะเป็นสีดำทำหน้าที่เป็น วัสดุซับเสียงนะครับเนี่ย ดูดฝุ่นทำความสะอาดง่ายด้วยแล้วก็ถัดมาครับในรุ่น4ประตูนะครับก็มีการออกแบบจุดยึดเข็มขัดนิรภัยในตำแหน่งที่นั่งตอนหลังใหม่นั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเนาะ ก็จะเป็นเข็มขัดนิรภัยแบบ ALR ยึด3จุดนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับสามารถปรับพับได้เรียบสนิทเลยนะครับเนี่ย อันนี้ปรับลงแบบ60นะแล้วก็มีชุดเครื่องมือให้ด้านหลังเบาะนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะยกแขวนได้ด้วยนะครับนี่ ก็มีตัวกล่องเก็บของด้านล่างครับสามารถใส่พวก อุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆนะครับ พวกสายพ่วงแบต ตัวเบาะนะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะนั่งหนังสังเคราะห์นะครับ สีดำนะ เดินด้วยด้ายแดงนะ แล้วก็มี ISOFIX จุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กมีมาให้ครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยครับ แล้วก็ถัดมานะก็จะเป็นมือจับนะช่วยในการขึ้นรถด้านหลังก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่แข็งแรงนะครับ จับขนาดมือนะครับ แล้วก็บุฉนวนเพดานนะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้พร้อมกับตัวลำโพงเสียงแหลม Light Surround Sound แล้วก็มีไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารมาให้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับด้านหลังเบาะคู่หน้านะก็จะมีตัวกระเป๋าสอดเอกสารมาให้ด้วย กรณีที่เราต้องการที่จะเก็บหนังสือเก็บสมุดใส่แฟ้มต่างๆนะครับด้านหลังเบาะผู้ขับขี่นี่ก็ ด้านหลัง เบาะผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับมีที่ห้อยสัมภาระมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กรณีที่เราอยากแขวนสิ่งของต่างๆนะครับ แล้วก็จุดชาร์จแบตเตอรี่ก็มีมาให้ด้วยเวลาที่เราต้องการเสียบชาร์จสมาร์ทโฟนนะครับ เวลาที่ มีเด็กๆนะครับ มานั่งหลังก็เสียบชาร์จได้เลย และมีช่องแอร์ผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ ELR ยึด 3 จุด พร้อมระบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงดึงอัตโนมัตินะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้นะ นี่การปรับระดับง่ายๆเองนะครับ มีระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้ามาให้เบาะนั่งนะ เบาะนั่งคู่หน้าก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax ที่ช่วยลดการสะสมความร้อนทำให้เรานั่งสบายง่ายไม่อึดอัดระบายอากาศดี แล้วก็ตัวเบาะนั่งของฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยนะสามารถที่จะปรับสูงต่ำได้ด้วยมือเปล่าเลยนะครับ แต่ถ้าอยากใส่ปรับไฟฟ้านะครับ เราก็เพิ่มได้ส่วนนี้ แล้วก็ถัดมาที่หน้าช่องแอร์นะครับ ก็จะมีตัวที่วางแก้วน้ำนะ พร้อมแหวนล็อกในตัวให้ลมแอร์ทำความเย็นได้เลยครับ ถัดมาครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดระบบ ESC และ TCS นะครับ ก็ระบบนี้นะครับ ESC เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อ Push Start อยู่ตำแหน่ง on นะครับ เพื่อความปลอดภัยเวลาที่เราเข้าโค้งนะครับ ป้องกันไม่ให้รถเกิดอาการหักหลบกระทันหัน หรือสูญเสียการทรงตัวนะ ตัวนี้ก็เป็น guideline ปรับไฟหน้านะครับ ตัวนี้ปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับสูงต่ำตามความเหมาะสมเลยนะครับ ว่าเราจะปรับระดับไหนเนาะเนี่ย เลือกเอานะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องเก็บเหรียญเก็บบัตรเก็บกล่องชาร์จหูฟังไร้สายนะครับ ถัดมานะครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันดีเซลได้ตั้งแต่ดีเซลเกรดธรรมดาถึงดีเซลพรีเมียมเลย ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นตัว แป้นคลัตช์แป้นเบรกและคันเร่งนะครับ ถัดมานะครับบริเวณแผงข้างประตูนะครับ ก็ออกแบบให้ผู้ขับขี่ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ L กับ R ก็เป็นสวิตช์ปรับกระจกนะครับ L ปรับข้างซ้าย R ปรับข้างขวาเนาะตัวนี้ก็สวิตช์พับเก็บกระจกนะครับ สวิตช์ล็อกกระจกผู้โดยสารตอนหลังเนาะ เมื่อเรากดลงไปนะครับ กระจกทั้ง 3 บานก็จะถูกล็อกการใช้งานเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเราเปิดนะครับปลดล็อกแล้วมันก็จะ เปิดได้ปกติเลย กระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะ ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัติ พร้อมกับระบบป้องกันกระจกหนีบ Jam Protection ด้วยนะ ต่อมาครับ Central Lock นะครับ ก็สามารถล็อกประตูกดล็อกประตูได้นะครับ พร้อมกับ ระบบปลดล็อกประตูทุกบานนะครับ เมื่อ Airbag ทำงานนะครับ ก็ Crash Unlock นั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัว Central Lock นะครับ สามารถตั้งความเร็วที่เราจะล็อกได้คือ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วแต่เราจะเซตไว้นะครับ ถัดมานะครับที่ใส่ขวดน้ำดื่มและที่สอดเอกสารที่ประตูคู่หน้ามีมาให้นะลำโพงคู่หน้าขนาดใหญ่ 6 นิ้วคูณ 9 นิ้ว ให้มิติเสียงที่หนักแน่นครับ ถัดมาครับคอนโซลหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับการบุนุ่มนะครับ soft touch เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับทำความสะอาดก็ง่ายครับ เพราะว่าเขาเป็นหนังสังเคราะห์เนาะถัดมาครับกล่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดสามารถใส่เอกสารสำคัญต่างๆนะครับ สมุดบัญชีธนาคารนะครับ กระเป๋าเงินกระเป๋าเหรียญได้นะถัดมาครับตัวมาตรวัดนะครับ ก็มามาตรพร้อมกับมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ MID ขนาด 4.2 นิ้วนะ อ่านค่าง่าย ชัดเจนสบายตานะครับ ตัวนี้ก็บ่งบอกอุณหภูมิของน้ำในระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์ ความจุน้ำมันคงเหลือ Trip A Trip B ต่างๆนะครับ ความผิดปกติต่างๆในระบบนะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดวัดความเร็วรอบนะ ถ้าตำแหน่งเกียร์สูงนะครับ รอบเครื่องยนต์จะต่ำแต่ถ้าตำแหน่งเกียร์ต่ำรอบเครื่องยนต์สูงขึ้น ตัวนี้หน้าปัดวัดความเร็วครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ X ให้ตรงนี้นั่นเองถัดมาครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ power rack and pinion นะครับ ก็แกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวเองได้นะครับ เมื่อ airbag ทำงานเนาะ ก็จะเป็นวัสดุหนังแท้นะครับ เดินด้วยด้ายแดง ถัดมาครับสวิตช์multifunction มีให้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มกับลดความดังเลือกโหมดปิดเสียงนะครับ เปลี่ยน track ก่อนหน้า track ถัดไปได้ ตัวนี้ hands free นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ สามารถกดโทรออกรับสายเนาะ กดวางสายได้ตัวนี้คำสั่งเสียงนะ ถัดมานะครับ Cruise Control นะครับ มีประโยชน์อย่างมากเลยนะ เวลาที่เราต้องการถอนเท้าออกมาจากคันเร่งเวลาที่ขับรถไกลๆนะครับ ก็ให้กดเปิดระบบก่อนแล้วก็เหยียบคันเร่งไปตามความเร็วที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถที่จะเพิ่มกับลดความเร็วได้เลยนะครับ เมื่อได้ความเร็วที่ต้องการแล้วให้เซตนะครับ ถ้าเราต้องการปิดนะครับ ก็ให้กด cancel หรือเหยียบเบรกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับตั้งค่าหน้าจอ MID นะครับ คอตัว V ตกแต่งด้วยสีดำเงาเนาะ ตัวพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้สี่ทิศทางดึงเข้าออกนะครับ การปรับก็จะอยู่ด้านล่าง นะครับ เนี่ยปรับสูงต่ำดึงเข้าออกนะครับ อือฮึ โอเคนะครับ ถัดมาครับระบบความบันเทิงนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับ Wireless Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็ถัดมานะครับ ระบบปรับความเย็นนะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบปรับความเย็นแบบ Full Mode นะครับ สามรูปแบบเนาะตัวนี้ให้ลมออกใส่หน้าถ้าหมุนมาตรงนี้นะครับ ลมแอร์ก็จะออก 2 ระดับตัวนี้ลงพื้นนะครับ ต่อมาก็เป็นสวิตช์ลวดไล่ฝ้านะครับ เวลาที่เรา ขับขี่รถในช่วงฝนตกหมอกลงจัดและฝ้าเกิดขึ้นที่กระจกก็กดระบายได้เลยตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์ปรับความแรงของพัดลมแอร์นะสวิตช์เปิดปิดคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ A ทับ C ก็คือถ้ามันติดลมแอร์ก็จะเย็นฉ่ำเลยครับ แต่ถ้าไม่ติดนะครับลมแอร์ก็จะออกธรรมดาธรรมดาไม่เย็นมาก ตัวนี้เป็นสวิตช์ปรับความเย็นนะครับเนี่ยตามความเหมาะสมเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น สวิตช์เปิดปิดช่องรับอากาศนะครับ ตัวนี้ให้อากาศหมุนวนภายในรถปกติแล้วก็ต้องใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าดันมาตรงนี้นะครับ ก็รับอากาศภายนอกเข้ามาก็อาจจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เข้ามานะครับ แต่ก็หมดห่วงด้วยกรองอากาศ PM 2.5 นะครับ ระบบกรองอากาศนี้ สามารถดักจับฝุ่น PM 2.5 ได้นะใส่ใจต่อสุขภาพจริงๆนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เราก็ใช้แค่ให้อากาศหมุนเวียนก็พอแล้วนะครับตำแหน่งนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอกครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นช่อง DC 12 โวลต์ Socket นะครับสำหรับเสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้ากล้องติดรถยนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ช่อง USB นะครับ มีมาให้เนาะสำหรับเสียบต่อ iPod iPhone Flash Drive ที่เราโหลดไฟล์เก็บไว้แล้วก็ช่อง 3.5 ครับ แล้วก็ Passenger Airbag นะครับ ไฟบอกการทำงานของถุงลมนิรภัยนะครับ ถ้ามีเด็กอ่อนเราเสริมคาร์ซีทได้เลยเพื่อความปลอดภัยครับ โดยผู้ชาร์จเดี๋ยวตำแหน่ง on แล้วไฟตัวนี้จะติดเองนะครับ แต่ถ้าไม่มีเด็กอ่อนหรือมีผู้ปกครองอุ้มดูแลอยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถดึงกุญแจออกมาจากตัวรีโมทเพื่อไปปิดที่ตัวกล่องเก็บของ ตัวนี้ก็เป็น HDC นะครับ ป้องกันรถไหลขณะลงทางลาดชันต่างๆ ถัดมานะครับ ระบบเกียร์นะครับ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเดินหน้านะครับ พร้อมเกียร์ Overdrive 2ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 นะครับ เกียร์ Overdrive นี้จะช่วยในการประหยัดน้ำมันนะครับ ออกตัวได้ดี เร่งแซงทันใจต้นจัดปลายแรง ส่งถ่ายกำลังได้เต็มประสิทธิภาพ แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ พร้อม reverse ring ครับ แหวนยกช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลัง สอดนิ้วเข้าไปแล้วยกขึ้นก็จะเป็นการเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วนะครับ ถัดมาครับ ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้เป็นหลุมใส่เหรียญก็ได้นะ คอนโซลกลางนะครับ ออกแบบให้มีฝาปิด พร้อมด้วยบุนุ่มบริเวณที่พักแขนนะครับ ด้วยหนังสังเคราะห์เดินด้วยด้ายแดง เก็บของตรงนี้ครับ ถัดมานะครับ ตัวคอนโซลหน้านะครับ ก็จะตกแต่งด้วยสีดำเงา Piano Black พร้อมสัญลักษณ์ X กล่องเก็บของด้านบนแบบมีฝาปิดนะครับ สามารถใส่เอกสารสำคัญต่างๆ ใบเสร็จรับเงินพวกนี้นะครับ ด้านล่างก็จะใช้เก็บพวกสมุดคู่มือ สมุดรับประกันพร้อมสวิตช์เปิดปิด Passenger Airbag ครับ ถัดมานะครับ กระจกมองหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนได้นะครับ เวลากลางวันการปรับก็จะชี้ไปข้างหน้า เวลาลดแสงสะท้อนก็ให้ผลักเข้ามาครับ ถัดมานะครับ ไฟอ่านแผนที่2ตำแหน่งมีมาให้นะครับเนี่ยกล่องเก็บแว่นตามีมาให้นะครับ สะดวกสบายในการใช้งาน มือจับ 7 จุดตำแหน่งนะครับ ต่อมาครับที่บังแดดคู่หน้านะครับ ก็จะมีกระจกมาให้นะครับ พร้อมไฟส่องสว่าง แล้วก็มีที่เก็บนามบัตรเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับ กระจกฝั่งผู้โดยสารมีมาให้เหมือนกันนะครับแบบนี้เลยครับโอเคครับเรามาสรุปจุดเด่นแล้วก็ระบบความปลอดภัยกันนะครับ เมื่อเช้าลืมสรุปจุดเด่นเกรด Z เฉยเลย ไม่เป็นไรพลาดนิดเดียวเองนะครับ จุดเด่นนะครับก็จะเป็นรถครอบครัวในเรทราคาไม่แพงมากนะครับ แต่งจากโรงงานแล้วนะครับ ได้ระบบความปลอดภัยครบครัน แล้วก็ระบบต่างๆนั้นมีความใกล้เคียงกับตัว ZP เป็นอย่างมาก แล้วก็เพิ่มเงินอีกนิดเราก็จะได้เกรด ZP ไปใช้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นรถที่ได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่นเป็นอย่างมากด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้แต่งซิ่งนะครับรถก็จะดูเท่ขึ้นนะครับดูลงตัวขึ้นมากนะครับ แต่ความเป็นจริงนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนล้อแม็กอะไรพวกนี้ได้หมดเลย ถ้าเราต้องการแบบไหนก็เอาแบบนั้นเนาะ ทีนี้ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็มีดังนี้เลย ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก ABS ระบบช่วยกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพื่อให้สัมพันธ์กับน้ำหนัก EBD ระบบเพิ่มแรงเบรก BA ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยด้านข้างเพื่อความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่หน้า 2 จุด เข็มขัดนิรภัยแบบ ER ยึด 3.5 ที่นั่งนะครับระบบไฟหน้า Follow Me Home ระบบปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED สัญญาณการขโมยกล้องมองภาพขณะถอยจอดด้านหลังแบบ Built-in ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน SSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน SDC นะครับก็อย่าลืมครับคนที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ Nobita ด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้กล้องที่ถ่ายเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ความละเอียดคมชัดมากๆนะครับเอาล่ะพี่ก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ แล้วพบกับพี่ Nobita ใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ